โอ้
กี้มาคนเดียวกะ
ครับ
อ่าน้องกี้
ครับ
มาคนเดียวกะ
มากับพี่
ฮะ
มากับพี่
มากับปี้บอกมันเมื่อบ้านเลย ได้ก่อน
ฮะ
บอกมันเมื่อบ้านเลย
บอกมันเลยพี่บอกมันเลย
พี่ไล่ด่าได้กะเอาไปก่อน
เอา เอาเอาไม่บาดเลย
กี้มีแฟนหรือยัง
ประมาณสอง ประมาณสองสามชั่วโมงเนี่ยไอ้นอกหมายถึงไทย
เราก็ได้ดีๆเราก็ได้ดี
ฮะ มีเมียหรือยังอ๋อมาถามแล้วมีแฟนหรือยังอยาก
ๆอ๋อบะหมี่บะหมี่บะหมี่เด้อ
แล้วใจครีมน้ำหอมอย่างหอมหอมน้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่พอได้ยินครับพี่เดินมาแกว่งหาใหม่ครับ
ของอย่างว่าไอ้ส่งมาจากเมืองนอก
อี้ประเทศอย่างไร
เยอรมัน
เยอรมันอี้
ครับ
อืมโอ้เยอรมันนี่อย่างดังหูน้องก่อน นอกจากแบบเบียร์นี่นะเยอรมันจะเป็นไส้กรอก จริง
อ๋อไปครับ
ไส้กรอกจะดังมากแต่แต่มันหอมด้วยมันใจมันหอมแต่น้ำหอมอ่ะ
อ๋อ อ๋อน้ำหอม
ฮะ
ครับหอมอีก
หอม
อ๋อดีแล้วดีแล้วครับนี่
ดมไปละ หอมจังเหรอ น้องกี้มากอย่างเหรอ
ใช่แล้ว
น้องกี้มากอย่าง ฮะน้องกี้มากอย่าง
โอ้ย เอาอย่างเดียวมากอย่างนี้
โอ้นิ้วยาวขนาดน้องกี้
ครับ
ยาวตลอด
โอ้
มาใจพี่จะดูบ่ได้พี่ดู
เอาดู
พี่อย่าพอเล็บ
อ๋อพอเล่นกัน
พี่จะดูเล็บน้องเข้าใจผิด
อ๋อครับ
พี่จะคนอย่างอัน
อ๋อครับ
อืม
เออ
แต่สมมติอีเออีเออียกไปอีเออ
อ๋อ
แต่เขาจะได้แบบเออเวลาไปแอลสมมติเนาะไปแอลเล่นน้ำไปแอลฮั่นแอลนี่อยากไปแอลฮั่นแอลนี่อยากอืมได้มีความสุขอยาก
อ๋อ
บ้านอยู่ไหนก่อนน้องกี้ บ้านอยู่ไหนก่อน
อยู่บ่อสร้างนะครับ
อี้อยู่บ่อสร้างกะ
ครับ
บ้านอยู่บ่อสร้างเลยอี้
ครับผม
อืม บ่อสร้างบะไก่บ้านปี้เหรอบ้านปี้ไม่คือเหรออืม
บ่ไกลบ่ไกล
แกลวดขึ้นนั่งเหียก็ได้แล้วอันน่ะ
ฮะ มานั่งใจมันจะได้คุ้นเคย
อันล้ำเหลือ
อ๋อ
อืม
น้องเขามาบ้านเราสองสามเตื้อแล้ว
ฮะ
น้องเขา
อย่ามาอยู่เลยก่อน
ครับ
มาอยู่ก็ปีบ้านอะไรบอก
เป็นยังไงพี่เก่งใจ
ฮะ
เก่งใจ
บอกเป็นอย่างพี่อนุญาตไง
โอ้โหเป็นยัง
น้องพกผ้ามาเลย
โอ้ มันเป็นยังพี่บ้านผมมีอยู่
ฮะ
บ้านผมมีอยู่ไปนอนบ้านเอา
อันพี่ไปนอนบ้านน้องได้เหรอ
มามาได้ครับสะดวกก็มาได้
อืม มาทำไมใบเฟิร์น ใครอนุญาตให้มา ใครอนุญาตให้เธอมาคะ
แต่ว่าตามผัวกลับบ้านจ้า
ผัวเธอเหรอ
จ้าเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะผัวผัวฉันจ้า สมมติเลยเอาหนูกลับบ้านหน่อยที่รัก
ครับ ครับ
ไปแล้วนะก็ก่อน
โอเคโชคดี
เอา